ส่วนการพัฒนาเมืองคือตอนนี้เราต้องไป Smart City กันแล้วนะคะ เพราะว่าหน่วยงานภาครัฐบอกต้องการขยายพื้นที่ตรงนี้รองรับให้ได้นะคะ ก็จะใช้พื้นที่ประมาณ ยี่สิบสี่ จังหวัดใน สามสิบ พื้นที่ดังกล่าวนี่แหละค่ะ เพื่อจะยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ลดความเหลื่อมล้ำจะทำได้หรือไม่พื้นที่ตรงไหนเป็นอย่างไร ติดตามได้กับคุณธนัญญานาคเงินกันเลยค่ะ
ขณะนี้ทุกประเทศในอาเซียนต่างเร่งพัฒนาเมืองให้เป็นเมืองอัจฉริยะหรือ Smart City ที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการให้บริการและการบริหารจัดการเมือง ลดค่าใช้จ่ายและการใช้ทรัพยากร เน้นการมีส่วนร่วมของภาคธุรกิจและภาคประชาชน ภายใต้แนวคิดการพัฒนาเมืองน่าอยู่ ทันสมัย ให้ประชาชนในเมืองอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน รัฐบาลมุ่งมั่นที่จะนำประเทศไทยเป็นประเทศรายได้สูงที่ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ความเหลื่อมล้ำน้อย ความเจริญกระจายไปทั่วประเทศ และต้องใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเป็นเครื่องมือสำคัญในการดำเนินการ วาระเร่งด่วนคือการพัฒนาเมืองอัจฉริยะทั่วประเทศ ขณะที่ในกลุ่มเมืองเดิมต้องปรับปรุงให้น่าอยู่และอัจฉริยะมากขึ้น กลุ่มเมืองใหม่ที่จะต้องออกแบบให้สมบูรณ์ทันสมัยด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะตามลักษณะของเมืองอัจฉริยะเจ็ดด้านคือ เศรษฐกิจ ขนส่ง พลังงาน สิ่งแวดล้อม การดำรงชีวิต พลเมือง การบริหารภาครัฐ ซึ่งปีที่ผ่านมาไทยได้นำร่องเมืองอัจฉริยะเจ็ดจังหวัดสิบพื้นที่ได้แก่ ภูเก็ต เชียงใหม่ ขอนแก่น กรุงเทพ ชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา ส่วนปีนี้จะขยายไปสู่ ยี่สิบสี่ จังหวัด สามสิบ พื้นที่ และภายในปี หกห้า จะขยายไปทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด หนึ่งร้อย พื้นที่ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมไพรินทร์ชูโชติถาวรบอกว่า รัฐบาลได้ตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ ที่รวมทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้เชี่ยวชาญ โดยมีกระทรวงคมนาคม กระทรวงพลังงาน กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ร่วมกันออกแบบกลไกขับเคลื่อน รวมถึงติดตามความก้าวหน้าเมืองอัจฉริยะ ซึ่งเมืองที่ได้รับตราสัญลักษณ์ Smart City จะสามารถขอรับสิทธิประโยชน์ส่งเสริมการลงทุนจาก บี โอ ไอ ได้
ในการพิจารณาเนี่ยเราได้มีคณะอนุกรรมการ เจ็ด ชุดขึ้นมานะครับ เราเรียกว่า เจ็ด Smart นะครับ จะทำหน้าที่พิจารณา ผู้เสนอเนี่ยก็จะเป็นหน่วยงานของรัฐ หรือเป็นเอกชนที่เป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับทำข้อเสนอเข้ามา สามารถที่จะกำหนดได้ว่าอยากจะเป็น smart อะไรนะครับใน เจ็ด สาขา แต่เรามีเงื่อนไขอยู่ว่าเงื่อนไขของ Smart Environment จะเป็นเงื่อนไขบังคับ ทุกคนจะต้องเสนอ Environment ด้วย เมื่อมีการพิจารณาแล้วนะครับมีการแก้ไขจนกระทั่งคณะกรรมการใหญ่ได้อนุมัติเป็น Smart City แล้วเนี่ยก็จะได้มีการให้ตราสัญลักษณ์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยสำหรับหน่วยงานที่ต้องการได้รับการส่งเสริมลงทุนเนี่ยก็จะสามารถนำเรื่องนี้ไปที่คณะกรรมการ Smart City ของ บี โอ ไอ เพื่อขอรับการส่งเสริมการลงทุนต่อไปได้นะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์บอกว่า Smart City มีตัวช่วยที่สำคัญคือโครงการเน็ตประชารัฐ ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงจังหวัดต่างๆ ไปจนถึงระดับหมู่บ้าน เป็นการลดความเหลื่อมล้ำ ในขณะเดียวกัน ภาคเอกชนก็เริ่มให้ความสนใจ ตั้งบริษัทประชารัฐขึ้นมาเช่น ภูเก็ตพัฒนาเมือง ที่เกิดจากความร่วมมือของภาครัฐและเอกชน ซึ่งตอนนี้มี สิบเจ็ด บริษัทพัฒนาเมืองนับว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะก้าวไปสู่การพัฒนา
คือการให้สิทธิประโยชน์นะครับ ทาง บี โอ ไอ เองก็จะมีการให้สิทธิประโยชน์ในการลงทุน Smart City นะครับในหลักกว้างๆก็คือ สอง ส่วน ส่วนหนึ่งก็คือเป็น Smart City เต็มรูปแบบนะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือ Smart City ที่เลือกเอาบางประเด็นที่เหมาะสมกับภูมิประเทศหรือบริบทของพื้นที่เอง ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลจัดให้แล้วนะครับ
การเปิดตัว Smart City เพื่อย้ำความสำเร็จของโครงการนำร่องใน เจ็ด จังหวัดที่ได้เริ่มดำเนินการไปแล้ว และขอแรงหน่วยงานรัฐ เอกชน ประชาชน สื่อมวลชนมาช่วยงานเมืองอัจฉริยะอาเซียน ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม หกสอง ด้วยเครือข่ายเมืองอาเซียน ยี่สิบหก เมือง ร่วมกันทั่วโลก และเอกชนรายใหญ่ที่มาร่วมแสดงศักยภาพเมืองอัจฉริยะในประเทศไทยตอบสนองนโยบายที่จะชู Smart City เป็นวาระเด่น รับการที่ไทยเป็นประธานอาเซียนในปีนี้ รวมถึงไทยจะผลักดันเกณฑ์การเป็นเมืองอัจฉริยะ วิธีการและกระบวนการทำงาน พร้อมคู่มือไปสู่อาเซียนในเวทีนี้ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนเมืองอัจฉริยะอาเซียนต่อไป จากกฤษกุหลาบคีรีถ่ายภาพ ธนัญญานาคเงิน เนชั่นทีวี รายงาน